สวัสดีครับ Magnetu ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Desert Online Global Lab ของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีการอัปเดตใหม่ของอาวุธปลุกพลัง ผมขอเรียกมันว่าการอัปเกรด skill มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูประกาศอัปเดตของ Global Lab กันก่อนครับ มีการเพิ่มช่อง skill ใหม่ซึ่งเป็นการอัปเกรด skill เดิมของเราที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น เช่น การใส่ ซี ซี ลงไปหรือว่าเพิ่มสถานะป้องกันให้กับ skill ครับ ในช่องนี้ของ จี เอ็ม Note เนี่ยเขาบอกไว้ว่าการอัปเดตครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มความสามารถของ skill จะไม่มีการเพิ่ม damage ครับ และพวกเขาเนี่ยจะพยายามพัฒนาให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่การเพิ่ม damage ให้ skill เท่านั้น แต่จะเป็นการเพิ่ม skill ใหม่เข้ามาให้เรื่อยๆ แล้วก็พวกเขายังรับความคิดเห็นอยู่นะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอยากส่งให้พวกเขา ก็สามารถเข้าไปทดสอบได้ที่ Global Lab แล้วก็กดส่งความคิดเห็นไปได้เลยครับ เรามาดูกันว่ามี skill ไหนบ้างที่เพิ่มเข้ามาครับ เมื่อกดตัว K ขึ้นมานะครับ ด้านล่างจะเห็นช่องที่เพิ่มเข้ามามีทั้งหมด สี่ skill ซึ่งเราสามารถเลือกได้เพียง หนึ่ง skill เท่านั้น เพื่อทำการอัปเกรด skill ที่เราต้องการครับ skill แรกคือ skill Shift คลิกซ้ายครับ เมื่อเราเลือกอันนี้นะครับ จะทำให้ skill Shift คลิกซ้ายเนี่ยทำ ซี ซี กับผู้เล่นเพิ่มเติมครับ จากเดิมเนี่ยมันจะทำกับแค่ monster เท่านั้น แล้วก็ ซี ซี ที่จะทำกับผู้เล่นก็คือในครั้งแรกจะช็อต แล้วก็จะทำให้ล้มลงครับ skill ที่สองคือ skill ดับเบิลยู เอฟ ครับ เมื่อเราเลือกอันนี้เนี่ยจะทำให้ skill ดับเบิลยู เอฟ ของเรามีสถานะป้องกันด้านหน้าครับ แต่ว่าจะไม่มีผลขณะ skill cooldown นะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ย skill นี้จะไม่มีสถานะป้องกันครับ จะเป็นตัวเปล่า skill ที่สามคือ skill ลงคลิกคู่ครับ เมื่อเราเลือกอันนี้นะครับ จะทำให้ skill ลงคลิกคู่ของเราเนี่ยมีสถานะป้องกันด้านหน้าเพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ย skill นี้จะไม่มีสถานะป้องกันเลยนะครับ จะเป็นตัวเปล่า และ skill ที่สี่นะครับก็คือ skill ลง F ครับ เมื่อเราเลือกอันนี้นะครับ skill ลง F ของเราเนี่ยจะทำ stun กับผู้เล่นทุกครั้งที่เราใช้งาน โดยที่เราไม่ต้องใช้ภูตดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ย skill นี้จะไม่ทำ ซี ซี กับคนนะครับ จะไม่ทำ stun ด้วย แต่ว่าถ้าเราเลือกอันนี้เนี่ยก็จะ stun แล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ภูตดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ก็สรุปนะครับ จะมีการอัปเกรดความสามารถให้กับ skill ของเราครับ โดยที่ให้เราเลือกหนึ่งอย่างเพื่อที่จะอัปเกรด skill มีทั้งหมด สี่ skill ตามนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามันจะใช้งาน work ไหม อันไหนน่าสนใจบ้าง ลองไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ skill shift คลิกซ้ายครับ เมื่อเราเลือกอันนี้จะเพิ่มการทำให้ผู้เล่นคนอื่นนะครับ โดน ซี ซี ช็อตแล้วก็ล้มลง ซึ่งปกติมันจะทำกับแค่ monster เท่านั้น แต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ เพราะ skill นี้เป็น skill วงแคบ ระยะใกล้ จึงทำให้เราทำ ซี ซี กับผู้เล่นคนอื่นได้ยาก และ skill นี้ในการ พี วี พี ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้เพื่อทำให้เกิดป้องกันด้านหน้า ทำให้เรายืนได้นานมากขึ้น มากกว่าจะเป็น skill ที่เอาไว้ทำ ซี ซี ครับ เพราะส่วนมากผู้เล่นคนอื่นที่จะเข้ามาหาตัวเรา ก็จะใช้ skill ที่เป็น super armor มาอยู่แล้ว จึงทำให้ติด ซี ซี เขายากอยู่แล้วครับ ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในการใช้ skill นี้ทำ ซี ซี ครับ skill ที่สองก็คือ skill ดับเบิลยู เอฟ ครับ เป็น skill ที่ใช้เพื่อเปลี่ยนจากอาวุธหลักมาเป็นอาวุธปลุกพลัง หรือว่าใช้ทำ ซี ซี จากระยะไกลก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเราเลือกอันนี้ก็จะเพิ่มป้องกันด้านหน้าให้ขณะใช้ skill ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคิดว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าเมื่อเราล้มเราลุกขึ้นมา กด ดับเบิลยู เอฟ ค้างไว้มันก็จะเกิดสถานะป้องกันด้านหน้าทันที หรือจากการที่เราโจมตีด้วยอาวุธหลัก แล้วจะเปลี่ยนอาวุธไปปลุกพลัง ก็จะทำให้เกิดสถานะป้องกันด้านหน้า ขณะใช้ skill นี้ ซึ่งมันทำให้เราไม่โดน ซี ซี ง่ายเหมือนเมื่อก่อนครับ สกิลที่สามคือสกิลลงคลิกคู่ครับ เดิมทีแล้วเนี่ยสกิลนี้ไม่มีสถานะป้องกันเวลาใช้นะครับ มักจะโดน ซี ซี อยู่เสมอ จึงเป็นท่าที่ไม่ค่อยเหมาะในการ พี วี พี เท่าไหร่ครับ แต่เมื่อเราเลือกอันนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มป้องกันด้านหน้าให้ขณะใช้สกิล ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคือชอบอันนี้มากที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันทำให้สามารถยืนอยู่กลางวงได้นานมากขึ้น แล้วก็ท่านี้เนี่ยจะถูกใช้ในการ พี วี พี มากขึ้นแน่นอนครับ เมื่อมีป้องกันหน้าเข้ามา สกิลที่สี่คือสกิลลง F ครับ โดยปกตินะครับสกิลนี้จะไม่ทำให้เกิด ซี ซี กับผู้เล่นครับ ถ้าอยากให้ผู้เล่นติด stun จะต้องใช้พุทดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการกดลง F บวกคลิกขวา จะเพิ่มความเสียหายแล้วก็ทำให้ผู้เล่นติด stun ครับ แต่เมื่อเราเลือกอันนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้พุทดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปครับ ทุกครั้งที่ใช้สกิลลง F จะทำให้ผู้เล่นติด stun หมดครับ ต่อไปนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ถ้าให้พูดถึงความน่าสนใจเนี่ย ผมขอเรียงลำดับตามนี้ครับ สกิลที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือสกิลลงคลิกคู่ครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันเป็นสกิลที่ไม่มีสถานะป้องกันเวลาใช้งานก็คือตัวเปล่า ในการ พี วี พี จะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันทำให้เราโดน ซี ซี ได้ง่ายมาก เราจะล้มบ่อยมากจากการใช้สกิลนี้ครับ แต่เมื่อเพิ่มป้องกันด้านหน้าเข้ามาทำให้สกิลนี้ดีขึ้นอย่างมาก เพราะว่าเอาไปเพิ่มในคอมโบได้ แล้วก็จะได้ใช้ในการ พี วี พี มากขึ้นแน่นอนครับ อันดับที่ สอง ที่น่าสนใจก็คือ skill ดับเบิลยู เอฟ ครับ ส่วนตัวจะชอบใช้อาวุธหลักในการ พี วี พี ด้วยเช่น skill ลง Q หรือว่า Shift F เพราะว่าเป็น Super Armor ทั้งคู่ แต่ก็มักจะโดน ซี ซี ครับ เมื่อเรากดใช้ ดับเบิลยู เอฟ เพื่อเปลี่ยนคลาสไปเป็น Awake การที่เพิ่มป้องกันด้านหน้าเข้ามาให้ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย มันก็ทำให้ combo ไหลลื่นขึ้นครับ เราจะถูกทำ ซี ซี ระหว่างเปลี่ยนคลาสน้อยลงครับ อันดับที่ สาม คือ skill ลง F ครับ ที่มันตกมาอยู่ที่ สาม ก็เพราะว่าปกติในการ พี วี พี เรามักจะใช้พูดดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันสร้างความเสียหายมากกว่า แล้วก็ทำ stun ด้วยครับ ซึ่งเราใช้ได้เรื่อยๆ เพราะมันใช้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การที่ skill นี้เพิ่มการทำ stun เข้ามาเลยก็เป็นข้อดีครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้พูดดำอีกต่อไปแล้ว แต่เราจะเอาพูดดำไปทำอะไร ก็ต้องไปคิดกันอีกทีครับ และอันดับที่ สี่ ก็คือ skill Shift คลิกซ้ายครับ ผมคิดว่า skill นี้มันดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม ซี ซี ที่ทำให้ช็อตแล้วก็ล้มลง เพราะว่ามันเป็น skill ที่มีวงแคบ ระยะใกล้ ผู้เล่นที่จะเข้ามาหาเราส่วนใหญ่ก็จะใช้ skill ที่เป็น Super Armor เข้ามาอยู่แล้ว จึงทำให้ติด ซี ซี ยาก skill นี้ประโยชน์ของมันคือการเป็นป้องกันด้านหน้าครับ เราใช้เพื่อยืดระยะเวลาที่อยู่ในกลางวงได้นานมากขึ้น การทำ ซี ซี จาก skill นี้เลยดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ จะยังไงก็ตามนะครับ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งทาง พี เอ เนี่ยเขาก็ให้อิสระในการเลือกใช้กับผู้เล่นทุกคน รอให้เข้าเซิร์ฟเวอร์จริง แล้วก็ทดลองด้วยตัวเองจะดีที่สุดครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณทุกการกดไลค์ การติดตาม แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ